สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้อยู่ที่ช่องรองนะครับ ช่องออนทัวร์ครับ มีสินค้าใหม่ครับ มาเปิดตัวในช่องนี้เลยนะครับ น้าตี๋ทำมาอยู่ทั้งหมด หก เล่มนะครับ เป็นเหล็กลามิเนตดามัสกัสนะครับ เหล็กลามิเนตดามัสกัส บอกไว้ก่อนว่าสวยแบบนี้เลยครับ เหล็กชุดนี้น้าตี๋ซื้อมาทดลองนะครับ ทดลองซื้อจากต่างประเทศนะครับ มาอยู่แค่สามแผ่นนะครับสามแผ่นเนี่ย สามแผ่นเนี่ยเราแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งทำเป็นสองเล่ม ก็จะได้มีดอยู่หกเล่มนะหกเล่มเนี่ยน้าตี๋ตั้งใจเก็บไว้สามนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งให้เพื่อนๆ เอฟ ซี อ่าของน้าตี๋นะครับ สามเล่มเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทครับนะ ตอนแรกจะขาย สามพันห้าร้อย แต่มันแพงจริงๆนะครับ ถ้าจะขาย สามพัน ก็ไม่ไหวครับ ทุนสูงมาก เพราะว่าเหล็กราคาแพงจริงๆครับ แล้วก็ค่ามือช่างครับ เขาบอกว่าทำยาก ทำยากจริงๆ เพราะมันมีหลายขั้นตอนนะ เหล็กดามัสกัสนะครับ ถ้าคนไหนที่เคยทำจะเข้าใจเป็นอย่างดี แต่ดามัสกัสของน้าตี๋นะครับ เป็นดามัสกัสต้านสนิมนะ ต้านสนิมนะครับ คำว่าลามิเนตนะครับ จะเป็นเหล็กประกบสามชั้นนะครับ ชั้นด้านซ้ายด้านขวาครับ เป็นดามัสกัส ซึ่งเป็นดามัสกัส เหล็กสองชนิดอีกทีนึงนะครับ เป็นดามัสกัสเหล็กสองชนิด มานะครับ มาหนีบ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 ทำเป็นชั้นขึ้นมานะครับ หกสิบเจ็ดชั้นนะครับ หกสิบเจ็ดชั้น เพื่อเป็นดามัสกัสที่มีลวดลายนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนี่เป็นแกน เป็นแกนมีดครับ เพื่อเพื่อเพิ่มความแข็งของเหล็กนะครับ แกนมีดก็เป็นเหล็กต้านสนิมเหมือนกัน เป็นเหล็กโครเมียมสูงครับ เป็นเหล็ก วี จี สิบ นะ วี จี สิบ ถ้าเทียบเท่าเทียบเท่ากับเหล็กที่เพื่อนๆพอจะเคยได้ยินก็คือเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ อ่ะ อ่ะ เหล็กสามชนิด ดามัสกัสซ้ายกับขวา แล้วก็ประ ประกบด้วยแกนกลางเป็น อ่า วี จี สิบ นะครับ มา มาดูรายละเอียดของสามเล่มกันครับ ตัวนี้มีอยู่สามเล่ม อ่า สามเล่ม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันแบบชัดๆ ช้าๆกันครับ นี่เลยครับ ที่น้าตี๋พูดไปเมื่อกี้นะครับ เหล็กลามิเนตดามัสกัสครับ มีอยู่สามเล่มครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มาพร้อมกับซองไคเด็กสีดำด้าน อ่า ราคานี้นะครับ ผมว่าคุ้มเกินคุ้มเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ทำมาแค่หก แต่ขอเก็บสะสมไว้สาม นำมาแบ่งไว้สามนะครับ เพื่อพอที่จะคืนทุนไว้บ้างนะครับนะ มาดูครับ เอาดูตั้งแต่เล่มที่หนึ่งเลยดีกว่าครับเล่มที่หนึ่งครับนี่ ดูลวดลายเขาครับคงจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าน้าตี๋ขัดขาวกึ่งเงานะครับเนี่ยเห็นเงาน้าตี๋ด้านในไหมครับเนี่ย เงาวับๆเลยครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่แปดนิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสันหนาครับ สันหนาอยู่ที่สามมิลครับ เนี่ยมาดู มาดูแกนเหล็กเห็นไหมครับนี่ที่น้าตี๋บอกว่าเหล็กมีสามชั้นเห็นไหมครับด้านในจะเป็นสีดำ แต่มันไม่ได้ดำสนิทนะ มันจะเป็นสีออก เทาๆเพราะว่ามันกดมันกัดได้แค่นี้แหละครับ แกนของน้าตี๋มันเป็นเหล็กต้านสนิมด้วยครับ นี่ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับไม่ไม่ได้โจมตีใครนะ เพื่อนๆเห็นเหล็กดามัสกัสที่เขาทำมาในท้องตลาดไหมครับลายเขาจะชัดมาก ลายชัดมากไอ้ส่วนที่ลายชัดนั่นแหละครับสนิมมันจะกินนะครับ แล้วเหล็กตัวนี้ครับ ให้เพื่อนๆนึกภาพ ตามตามน้าตี๋นะครับค่อยๆนึกภาพตามนะครับเหล็กลวดลายอย่างนี้ครับถ้าสนิมกินปุ๊บทำยังไงถึงจะจัดการสนิมได้ครับต้องไปขัดฝอยหรือว่าขัดผ้าทรายเบอร์ละเอียดออกนะครับบางคนถ้าไม่ขัดผ้าทรายถ้ามันกินตื้นๆก็ขัดฝอยขัดฝอยเพื่อเอาคราบสนิมออกแต่พอเราขัดฝอยปุ๊บเนี่ยลายเขาจะหาย นี่คือเล่นยากนะเหล็กดามัสกัสเนี่ยเล่นยากลายจะหายพอลายหายเสร็จปุ๊บต้องไปจุ่มกดใหม่เพื่อให้ลายมันขึ้นนะ แต่นะครับแต่ของน้าตี๋เห็นไหมครับ ลวดลายเนี่ย เยอะมากแต่ มันไม่ค่อยชัดเห็นไหมครับมันไม่ค่อยชัด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดามัสกัสที่เห็นมีลวดลายเนี่ยทำมาจากเหล็กสองชนิดแล้วเหล็กสองชนิดก็เป็นเหล็กต้านสนิมทั้งคู่ครับ ต้านสนิมทั้งคู่เลยนะ เป็นเหล็ก สิบ ซี อาร์ กับเหล็ก เก้า ซี อาร์ ครับเนี่ยครับ ต้านสนิมดีทั้งคู่เลย ตีทบกันทบกัน หกสิบเจ็ดชั้นนี่ได้เป็นลายคลื่นเหมือนกับคลื่นแบบ คลื่นผ้าม่านอะ เนี่ยเหมือนคลื่นผ้าม่านเลยครับ สวยงามมากๆครับดูครับดูดูลวดลาย สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ แล้วมาดูส่วนของแกน แป๊บหนึ่งเห็นไหมครับส่วนของแกนคือตรงนี้ครับ เห็นที่สีเข้มกว่าเพื่อนไหมครับ นี่คือแกนมีดนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องห่วงว่าสนิมจะกินเลยขนาดน้ำกรดยังกัดไม่ค่อยเข้านะ เนี่ยแกนมีดจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นที่อื่นจะสีดำปึ๊ดเลยครับ แล้วก็ลายเส้นจะสีดำนะเพราะเขาเอาเหล็กกล้ามาสลับกับสแตนเลสไอ้เหล็กกล้าพวกนั้นแหละครับตัวดีเลยครับพอสนิมขึ้นปุ๊บเพื่อนๆจะจัดการยากเลยแหละ นะจัดการยากเลยเพราะเพื่อนๆไม่ใช่ช่างใช่ไหมครับ อ่ะ พอนึกภาพตามออกไหมครับ พอเพื่อนๆไม่ใช่ช่างเนี่ยเอายังไงดีอะกระดาษทรายขัดออกเหรอ หรือขัดฝอยก็ไม่มีอุปกรณ์อีกต้องส่งกลับไปที่ ที่อ่าสำนักเดิมนะ <laughs> ต้องส่งกลับไปที่สำนักเดิมฮะให้เขาขัดออกแล้วก็จุ่มกดให้ใหม่นะ สับไปสับมาเนื้อเหล็กก็จะหายไปเรื่อยๆแต่ของน้าตีเนี่ยคือมันเป็นเหล็กโครเมียมสูงครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นสแตนเลสแข็งนะครับนะ ฟันไม้ได้ เนี่ยฟันไม้ได้ เป็นสแตนเลสแข็งโครเมียมสูง นี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับและสนิมเนี่ยแทบไม่ค่อยขึ้นพูดกันตามตรงเลย น้ำกรดมันยังกัดไม่ค่อยเข้า เราไม่ต้องไปกลัวสนิมเลยครับนี่น้ำทะลงทะเลนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับน้ำน้ำทะเลนี่คือ อ่าเป็นเด็กๆไปเลยครับนะ อ่าพูดยาวละมาดูด้ามเล่มที่หนึ่งกันครับเป็นไม้มะค่าครับ ด้ามไม้มะค่า อ่าสวยงามมากครับ เซฟการ์ดทองเหลือง อ่า นี่มาพร้อมกับซองไข่เด็กประมาณนี้ครับ นี่ครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ มาดูเล่มที่สองครับ ยาวเท่ากันนะครับยาวแปดนิ้วกว้างสองนิ้วสันหนาสามมิล ด้ามจับอันนี้จะเป็นส่วนของตาไม้สวยงามมากครับเล่มนี้เล่มที่สองนะครับ เป็นไม้มะค่าไม้บ้านเก่าครับไม่ยืดไม่หดนะครับ ตกแตกหรือเปล่ามีเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ว่ามันไม่ใช่ด้ามไฟเบอร์นะไม่ใช่ด้าม จี สิบ ครับ เดี๋ยวเราตีเช็ด อ่าเขาเรียกว่าคราบไข่เด็กเป็นฝุ่น เล่มที่สาม นี่ลวดลาย ด้ามจับ สีเข้มๆ สวยงามมากนะครับ อ่า เพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยนะครับนี่ราคา สามพันสองร้อย บาทครับนี่ครับเป็นไงบ้างครับกับเหล็กดามัสกัสทั้งสามเล่มที่นติได้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับได้อธิบายไปเมื่อกี้ครับเพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆนะครับดูช้าๆนะครับดูช้าๆเพื่ออ่าเพื่อรายละเอียดต่างๆนะครับนติพูดไว้ในคลิปทั้งหมดเลยนี่ สวยงามมากครับทรงมีดแคมป์นะ ก็ราคานี่แหละครับ สาม พันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับนี่ มีอยู่สามเล่มนะมีอยู่สามเล่ม นี่ ได้พร้อมซองขายเด็กด้วยครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ ระบุเล่มมาได้เลยว่าสนใจเล่มที่หนึ่ง สอง สามหรือว่าจะให้น้าตี๋คัดให้ก็ได้ครับเพราะว่ามันลายเดียวกันลายเหมือนกันนะครับมา สนใจทักทายมาได้นะครับ วันนี้น้าตี๋ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ